สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีเมถุนทุกท่าน นี่เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถามว่าดวงชะตาของชาวราศีเมถุนที่มีพฤหัสอยู่ในทุตสถานนะครับ ก็เป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ซออาจจะแอบกังวลใจโดยเฉพาะในเรื่องของญาติผู้ใหญ่บุพการีครูบาอาจารย์หัวหน้างานความสำเร็จของชีวิตมันจะง่ายไหมมันจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่ากับปีนี้ มันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสกับชาวราศีเมถุนค่อนข้างมาก แต่ก็ดันมีคำทำนายที่ดูดี ในบางมิตินะครับเช่นชาวราศีเมถุนท่านใดนะครับที่จะคลอดบุตรในปีนี้ก็ยินดีด้วยว่าจะมีโอกาสได้อภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตน ฟังตรงนี้แล้วทุกคนก็คงชื่นอกชื่นใจทุกคนก็อยากจะได้ลูกที่ดิบที่ดีนะฮะโดยเฉพาะเด็กยุคทุกวันนี้นะครับพูดยากสอนยาก รู้เยอะนะ บอกอะไรบางทีก็ไม่ได้ฟัง นะฉะนั้น ใครที่ได้รับคำทำนายว่าได้อภิชาตบุตรได้บุตรที่น่ารักบุตรที่มีอยู่แล้วก็จะทำเรื่องชื่นอกชื่นใจทำเรื่องที่ดีงามทำเรื่องที่ให้เราสบายใจนะครับในตลอดปีหกเจ็ดนี้นะต้องบอกงี้นิดนึงตลอดปีหกเจ็ดฉะนั้นชาวราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะคลอดในเดือนไหนหรืออย่างไรนะครับในปีหกเจ็ดก็ถือว่าดี แต่เพียงแต่ว่าใครที่จะคลอดในเดือนสิงหาคมนี้คงเผื่อเหลือเผื่อขาดกับความรู้สึกนิดนึงนะครับในเรื่องของการ อ่าคลอดบุตรนะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายดายหลายๆคนนะครับอาจจะเจ็บท้องตั้งแต่เย็นยันดึกแล้วไปคลอดตอนเช้า บางคนนะครับเด็กไม่ยอมกลับหัวอาจจะต้องพึ่งนะครับทางการแพทย์ในการผ่าตัดทำคลอดก็เป็นไปได้ และหลายๆคนนะครับในเรื่องของบุตร ก็ต้องบอกว่า อาจจะมีไหมที่ ถึงจะได้อภิชาตบุตรแก่ดวงชะตาตน แต่บุตรใดๆนั้นอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ บอกว่ามีนะครับไม่ว่าคุณจะคลอดปีนี้หรือคุณมีบุตรอยู่แล้วก็เป็นเหตุและเป็นผล แล้วถ้าร้ายแรงที่สุดในคำทำนายในเรื่องของ worst case ซอก็คงต้องบอกว่ามองไปในเรื่องของ accident กันไปเลย แต่ทอซอก็คงไม่ได้มองแย่ขนาดนั้นนะครับนะว่าจะต้องแท้งจะต้อง อะไรประมาณนั้นแต่มันก็มีเหตุแห่งความกังวลใจเนาะว่ามันจะมีความผิดปกติมีการที่อาจจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว โดยเฉพาะ ลูกของเรานะใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็คงต้องระมัดระวังกันนิดนึงโดยเฉพาะในเรื่องของความซุกความซนของเด็กปลั๊กไฟเอ่ยถนนเอ่ยนะครับเด็กชอบจริงๆไม่รู้เป็นยังไงนะฮะซอเห็นคลิปมาจนเบื่อนะเด็กเดินออกไปกลางถนนนะพ่อแม่วิ่งออกไปจับก็แทบไม่ทันตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับกับเดือนสิงหาคม แล้วรวมไปถึงนะครับเด็กที่กำลังดื้อกำลังซน แล้วยิ่งถ้ามีดาวบาปเคราะห์ดวงหนึ่งนะครับเข้าไปทำมุมสัมพันธ์ มันจะเป็นเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุทันที นะไม่ว่าจะเรื่องของรถชนไม่ว่าจะในเรื่องของปลั๊กไฟไม่ว่าในเรื่องของการจมน้ำ แต่ซอกกลับให้น้ำหนักที่รุนแรงกว่านั้นในเรื่องของการตกจากที่สูง นะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีดาวบาปเคราะห์ดวงนี้เข้าไปรับซอก็คงไม่กลัวนะท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์อยากจะรู้ในดวงชะตาของตนทักทายซอเข้ามาได้นะครับมีค่าครู นะซอต้องบอกงี้นิดนึงมันไม่มีของฟรีหรอกครับถ้าคุณอยากจะได้รับคำทำนายที่แม่นยำนะอ่ะไปดูนะครับในตรงส่วนของลูกเต้าเนาะมันก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายอย่างที่ซอว่าแล้วถ้าลูกฉันอยู่ในวัยฉกรรจ์ล่ะก็อาจจะไปแว้นก็ได้นะครับหรืออาจจะ ทำตัวซุกซนทำตัวก้าวร้าวนะครับหรือเขาเรียกว่า พร้อมพร้อมบวกอ่าเด็กยุคยุคใหม่เขาเรียกว่าพร้อมบวกพร้อมบวกนะครับมันก็มีโอกาสนะครับแต่ด้วย ตำแหน่งของดาวศุภเคราะห์นะครับซอก็ยังมองว่าพอที่จะคุ้มโทษคุ้มภัยให้ได้อยู่ แต่ก็อย่างว่าเนาะ หลายๆคนอาจจะมีความก้าวร้าวมีความดุดัน นะฉะนั้นก็ต้องดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด อ่ะไปดูในตรงส่วนของดวงดาวนะครับที่เป็นคุณกับดวงชะตาของครับชาวราศีเมถุนในอีกมิติหนึ่ง ก็คงต้องบอกว่าด้วยดวงดาวนะครับด้วยดวงดาวเนี่ย มันยังเป็นคุณในเรื่องของโอกาส นะโอกาส แต่โอกาสของชาวราศีเมถุนเนี่ย มันมาแบบแปลกกว่าชาวบ้านเขา มันไม่ได้มาแบบ อะไรที่ ปกติอ่ะ มันมาแบบท้าทาย มาแบบต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า เผชิญกับปัญหาและอุปสรรค ฉะนั้นโอกาสที่จะลอยเข้ามาของชาวราศีเมถุนก็ยังพอเห็น แต่ก็อย่างที่บอกนะครับมันเหมือนกับเป็นการ challenge ตัวเองนะครับว่าจะทำได้ไหม หรือสิ่งนั้นอาจจะมีความยากลำบากในการกระทำ และที่สำคัญ มันไม่คุ้นเคย เน้นคำนี้นะฮะว่ามันไม่คุ้นเคยเช่นหลายๆคนอาจจะได้ ไปลองหาสมัครงาน มองหางานมองหาสิ่งประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆซ้อใช้คำนี้นะฮะคำว่าประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆดังนั้นชาวราศีเมถุนก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะไปท่องเที่ยว อาจจะมองในเรื่องของการทำงานที่แบบเฮ้ยฉันไม่เคยทำฉันอยากลองทำฉันอยากรู้นะครับไม่เคยทำร้านอาหารเลยไม่เคยทำกับข้าวเลยอันไหนอยากจะไปลองขายอาหารดูอยากจะไปทำร้านอาหารดูก็ว่ากันไป หลายๆคนบอกว่าเอ้ยฉันไม่เคยขายบ้านเลยนะฉันไม่เคยเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะอยากจะลองดูก็ว่ากันไปนะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ มันมีสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและก็มีความท้าทายในชีวิตอยู่ฉะนั้นโอกาสที่ลอยเข้ามามันไม่ใช่ของง่ายโอกาสที่ลอยเข้ามามันไม่ใช่อะไรที่ จะหยิบจับคว้าฉวยได้อย่างสบายๆดังนั้นชาวชาวราศีเมถุนเนี่ยก็คงต้อง ยอมรับนะฮะว่าถ้าตกงานถ้าจะต้องเปลี่ยนงาน อะไรมันก็ต้องทำอ่ะ ซอใช้คำนี้นะอะไรมันก็ต้องทำงานนี้ฉันเคยทำโรงงานปลากระป๋องมาตลอดชีวิตนะครับอาจจะไปทำโรงงานที่เกี่ยวข้องกับกระดาษไปทำโรงงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์หรือไปทำโรงงาน ด้านรับเหมาก่อสร้างมันก็เป็นไปได้หมด คงตอบไม่ได้ นะอ่ะแล้วในตรงส่วนของดวงดาวนะครับก็ ต้องบอกว่า จุดที่เป็นกังวล นอกจากดาวศุภเคราะห์จะอยู่ในทุตสถานแก่ดวงชะตาตนแล้ว ดาวเจ้าเรือนตนยังมีความไม่เสถียรอีก ฉะนั้นการเดินวิกลคติในลักษณะนี้ก็คงต้องบอกว่าทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น เดือดเนื้อร้อนใจตัวเองไปอีกในระดับหนึ่งโดยเฉพาะ ท่านใดนะครับที่มีพ่อเฒ่าแม่แก่อยู่ที่บ้านแล้วมีดาวบาปเคราะห์เข้าไปรับ มีโอกาสไหมนะครับที่พ่อเฒ่าแม่แก่หรือปู่ย่าตาทวดคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับของเรานั้นจะต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลนะครับล้มตึงลงไปก็เป็นไปได้รวมไปถึงตัวชาวราศีเมถุนเองด้วยเช่นกัน เพราะว่าซอบอกแล้วนะครับดาวศุภเคราะห์อยู่ในทุตสถานหมายถึงอาจจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบก็ดีหรือไปอุบัติเหตุบางประการก็ดีหรือเป็นโรคเป็นภัยใดๆใหม่ๆที่ไม่เคยเป็นก็ดี ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับก็ต้องบอกว่า ต้องดูแลตัวเองเยอะๆเดือนนี้ยังไม่ใช่เดือนของเราปีนี้ยังไม่ใช่ปีของเรา คงต้องอดทนอดกลั้นและมีสติในการครองชีวิตมากจริงๆนะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเอ้ยชาวราศีเมถุนเนี่ยด้วยดาวพฤหัสนะครับอยู่ในทุตสถานแก่ดวงชะตาตน สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีเมถุนควรพึงกระทำอย่างแรก เชื่อพ่อเชื่อแม่ เชื่อครูบาอาจารย์ เชื่อหัวหน้างาน เป็นสิ่งจำเป็นครับ เพราะคนเหล่านี้เขาจะมาคอยกำกับชีวิตคุณโดยเฉพาะพ่อแม่ นะครับจะเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตค่อนข้างเยอะหนูอย่าทำอย่างนั้นหนูอย่าทำอย่างนี้หนูต้องไปอย่างนั้นหนูต้องไปอย่างนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แม่ไม่เอาพ่อไม่เอาก็ว่ากันไปมันดูวุ่นวายไปหมดฉะนั้นปีนี้เป็นปีแห่งพายกระซิบ ต้องบอกงี้นิดนึงนะเป็นปีแห่งพายกระซิบ พายกระซิบในที่นี้ก็คือพ่อแม่เราเป็นหลัก รองลงมาก็ครูบาอาจารย์ รองลงมาอีกก็หัวหน้างานผู้จัดการผอ.ต่างๆนะครับในสายงานของเราก็อาจจะเป็นพายกระซิบมากำหนดกฎเกณฑ์มาสั่งนู่นสั่งนี่มาจู้จี้จุกจิกกับชีวิตเรา ก็เป็นไปได้ฉะนั้นสิ่งนี้ชาวราศีเมถุนคงสัมผัสได้สักระยะหนึ่งแล้วอ่า ไปดูนะครับไปดูไปดูในเรื่องของเงินเงินทองทองของชาวราศีเมถุนกันนิดนึง ดวงดาวนะครับก็ยังอยู่ในองศาที่ดีนะครับแต่กลับมีดวงดาวบางดวงนะครับที่เข้ามาทำมุม ในเรื่องของรายจ่าย ฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะครับท่านใดที่มีรายได้จำกัดจำเขียด หรือมีรายได้ที่จะต้องมีรายจ่ายประจำอยู่แล้วในแต่ละเดือน ค่าผ่อนรถค่าผ่อนบ้านค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าบัตรเครดิตชาวราศีเมถุนจะต้องบริหารการเงินอย่างรอบคอบจริงๆถึงองศามันจะดีอย่างไรก็ตามแต่มีดาวบางดวงที่มาให้โทษแก่ชะตาตน ฉะนั้นซอก็เลยมองว่า รายจ่ายของชาวราศีเมถุนเนี่ยยังเห็นอยู่ แต่รายรับล่ะ เดือนนี้กลับดูน่าสนใจนะ ซอบอกเลยนะฮะว่าเดือนนี้ชาวราศีเมถุน มีความน่าสนใจในเรื่องของเงินเงินทองทองการคาดหวังอะไรในเรื่องของเงินทองในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนพอรับได้ นะแต่ซอก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณไม่บริหารจัดการด้านรายจ่ายดีๆตัวนี้จะเป็นตัวที่น่ากังวลนะครับในยุคข้าวยากหมากแพงในยุคที่โรงงานปิดตัวในยุคที่ค้าขายยากลำบาก นะถ้าคุณไม่บริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเข้มข้น บอกได้เลยนะฮะว่า คงเดือดเนื้อร้อนใจ แต่ถ้าคุณบริหารเงินหาบริหารทองได้ดีรายรับในเดือนนี้จะดีมากๆนะครับโดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะก็อาจจะต้องบอกว่าอ่ะโอเคก็หายใจได้เฮือกนึงอ่ะอ่ะต้องบอกงี้นิดนึงนะหายใจได้เฮือกใหญ่ๆเหมือนคนจะจมน้ำตายแล้วนะฮะ มันโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเฉยๆมันก็ฮ่า นะครับแต่ก็อย่างว่านะพอได้เงินมามันก็เหมือนกับมีรายจ่ายรออยู่ฉะนั้นก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ารับซ้ายจ่ายขวา ไปดูในเรื่องของหน้าที่การงานก็อย่างที่ซอเกินนะครับว่ามันจะมีความ challenge มีความท้าทายมีความแตกต่างจากที่เคยปฏิบัติ ดังนั้นชาวราศี เมถุนท่านใดที่กำลังตกงานอยู่ นะ ถ้าอยากจะคาดหวังในเรื่องของการได้งานหรืออะไรคงต้องใช้ connection ให้เป็นประโยชน์ รวมไปถึงนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆดังนั้นในเรื่องของการงานของชาวราศีเมถุนนั้นนะครับคงต้องบอกว่า มันมีทั้งกลิ่นดีแล้วก็กลิ่นตุตุ ใครจะออกหัวใครจะออกก้อยก็ตอบยาก หลายๆคนอาจจะตกงานแบบไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวเฮ้ยทำงานอยู่ดีๆตกงานเฉยนะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลที่อาจจะกังวล เนาะแล้วก็ท่านใดที่ตกงานอย่างเฉียบพลัน ก็อย่างที่บอกนะอาจจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเป็นเงินชดเชยนะครับนะจากการออกจากงานตาม กฎหมายแรงงานนะครับก็เป็นไปได้ฉะนั้นเงินทองที่ซอบอกว่ามันจะได้เข้ามาก้อนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเงินแบบนั้นก็ได้ ฉะนั้นก็ภาวนาว่าไม่ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนท่านใดเลยนะฉะนั้นก็มีงานก็กอดงานให้แน่นๆนะครับแต่ก็อย่างที่ซอบอกอะต่อให้คุณตกงานอย่างไรก็ตาม มันก็มีโอกาสที่จะได้งานที่เข้ามาในชีวิตอยู่ แต่งานที่เข้ามามันก็ดูมีความท้าทายมีความยุ่งยากมีความลำบาก นะดังนั้นก็เป็นห่วงชาวราศีเมถุนค่อนข้างมาก ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าดวงดาวนั้นมันเป็นมันมันเป็นเหตุและเป็นผลนะครับที่ มีโอกาสนะครับที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะมีเกณฑ์การตกงานแบบไม่ทันรู้รู้เนื้อรู้ตัว ไปดูในเรื่องของความรักความใคร่นะครับดวงชะตาก็มันก็บ่งบอกว่า ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสที่จะสะอื้นมีโอกาสที่จะเป็นรักคุดมีโอกาสที่จะเป็นในเรื่องของความรักที่ ไม่สุขสมหวังเท่าที่ควร ด้วยดาวปัตตนิอยู่ในทุสถานแก่ชะตาตนสัมพันธ์ถึงดาวบาปเคราะห์ถึงสองดวง แล้วยิ่งถ้าใครมีดาวบาปเคราะห์อีกดวงหนึ่งเข้าไปรับ บอกได้เลยนะฮะโอกาสที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลไปเซ็นใบหย่า ฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูต่างๆมันก็เป็นเหตุและเป็นผลได้ ฉะนั้นใครที่มีความรักที่กระท่อนกระแท่นสอก็เป็นกำลังใจให้ใครที่มีความรักที่กำลัง อยู่ในโลกสีดำ นะครับเลิกล้างกันแล้วนะครับหรือกำลังทะเลาะทุ่มเถียง ก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยอดทนอดกลั้นนะครับ ต้องอดทนจริงๆถ้าไม่อดทนเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีเมถุนมีโอกาสเตียงหักได้ขอให้โชคดี